ครับ สวัสดีครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยครับ ช่างสินPS วันนี้ผมมี พะเนียดเปลือยมานำเสนอครับ ตัวนี้จะเป็นอกไม้แก่นขามนะครับ เป็นไม้แก่นขาม ค้อน สแกเคียพัน ความยาวนะครับ 100 เซนครับ 99 เซนครับ บ่ถึง 100 ความยาวครับ ความยาวของคันฟาดครับ 35 เซนครับ 35 เซน ครับ อันนี้ครับ ส่วนตัวนี้ครับ ผู้ใด อาจารย์ท่านใดที่ติดตามผมอยู่แล้วก็ติดตามเบิ่งคลิปที่ผมโพสต์ลงตลอดสิฮู้ว่าพะเนียดตัวนี้คือตัวใดครับ ตัวที่ผมไม่ใส่มันหมันนะครับ พญานาคหมดตัวเนี่ยทั้งตัวครับ ตัวนี้ผมจะเปิดแบงค์นะครับ พอผมมีของเล่นใหม่แล้ว เป็นของเล่นใหม่ขึ้นมาแล้ว ตัวนี้แล้วผมเลยจะเปิดแบงค์ครับ ท่านใดอาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรมาได้เด้อครับเด้อ เปิดแบงค์ราคาเบาๆครับ เพราะเป็นของมือสองที่ผมใส่แล้ว แต่ว่าหมานครับ อาจารย์ท่านใดที่ติดตามคลิปผมอยู่จะเห็นพะเนียดตัวนี้ครับ ที่ผมไม่ใส่ได้นะครับ ตอนนี้ยังมีตำหนินิดหน่อยคือมีขนนกติดอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> ขนนกติดอยู่ตรงตะข่าย <laughs> ไม่ได้ออกนะครับ เป็นพญานาคทั้งตัวแหละครับ คิดอยากได้ไว้เก็บไว้ ทักมาครับ โทรมาครับ ตัวนี้จะเปิดแบงค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ